สนับสนุนโดยทิฟฟี่บรรเทาหวัดปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียว
กำลังเป็นปัญหาให้วัยรุ่นต้องปวดหัวอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับระบบ TCAS ประจำ 2561 ก็คือเป็นระบบสอบเข้ามหาวิทยาลัยแหละ
ครับ
คุณสันติสุขบอกว่าสมัยคุณสันติสุขเป็นอะไรนะ
เอนทรานซ์
Entrance ดิฉันเป็น Admission ส่วน TCAS เนี่ยใช้สำหรับปีการศึกษา 2561 เป็นปีแรก ที่น่าสนใจเลยก็คือเขาจะให้น้องๆเนี่ยยื่นกับทางมหาวิทยาลัยหรือว่ายื่นกับระบบเนี่ยได้ทั้งหมด 5 รอบ
ครับ
ก็จะมีแต่ละรอบก็ต่างกันไปนะคะ รอบแรกใช้ portfolio
อืม
ใครเป็นนักกีฬาเก่งๆ ใช่ไหมหรือว่าเป็นความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเล่นดนตรี คุณก็ไปยื่นกับทางมหาวิทยาลัยนั้นโดยตรง ก็รอบแรกผ่านไปแล้ว
ครับ อ่า
รอบ 2 จะเป็นแบบโควต้า อันนี้แต่ละมหาวิทยาลัยเขาจะมีอย่างเช่นโควต้าจุฬาชนบทสมมุติเป็นน้องๆที่เรียนดี แต่ว่า ทางบ้านเนี่ยไม่สะดวกสนับสนุนงบประมาณอะไรประมาณนี้ก็จะมีโควต้ากันไป ซึ่งก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ปัจจุบันอยู่ในรอบที่3นะคะก็คือระบบที่เรียกว่ารอบรับตรงร่วมกันซึ่งระบบเนี่ยให้น้องๆยื่นคะแนนไปแล้วนะคะก็คือเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ยื่นยังไงก็คล้ายๆกับ Entrance
อืม
แต่ว่าเลือกได้4ที่ 4 คณะนะคะซึ่งแปลว่าอะไรคือเลือกไม่มีอันดับนะเลือก
ครับ
4 อันนี้ไม่มี 1 2 3 4 อยากเรียนอะไรชอบมาเลือกมาเลย
อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
4 อันถ้าติดเลือกเลย 4จะเอาอันไหนเลือกได้หมดเลย
อ่า ครับ อ้าว เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ
เศรษฐศาสตร์มอเกษตรเศรษฐศาสตร์เชียงใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่อย่างนี้แต่ประเด็นปัญหาเลยก็คือรอบนี้เนี่ยมันรวมหลายอย่างมันรวมแม้กระทั่งน้องๆที่อยากเป็นหมอด้วย
อ่ะ ครับ
คือสมัครหมออะไรรวมรอบนี้หมดทำให้บางทีหมอบอกเอ๊ะบางทีก็อยากเรียนนิเทศนะ
อืม
อยากเป็นดาราเหมือนกันก็มีนะทำยังไง
เช่นผมอาจจะเรียนเก่งผมเรียนเลือกหมอ จุฬา
ค่ะ
แล้วก็เลือกนิเทศจุฬา
ใช่
เลือกเกษตรศาสตร์อยากเป็นเกษตรกรด้วยไงเกษตรศาสตร์มอเกษตรปรากฏว่าคะแนนมันถึงหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ติดหมดเลย4อันอย่างนี้ทำยังไงล่ะ
เออ
ประเด็นก็คือถ้าเราเลือกเนี่ยการยืนยันสิทธิ์มันทำให้คะแนนมันเฟ้อคุณสันติสุขเพราะว่าหมอมารวมด้วยคะแนนก็สูงหมดเลย
ยังไงฮะ โอ
หมอเนี่ยติดหมด้เลยทำให้คะแนนเต็ม 30,000 เด็กบางคนบอกคะแนนฉัน 28,000 ยังไม่ติดอะไรสักอย่างเลยอะอย่างนี้ทำยังไง
ทั้งที่ไอ้คนคะแนนดีเนี่ยมันไปเบียดคนอื่นหมดใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนนั่งทับที่4หมดเลยเนี่ยซึ่งมันเป็นปัญหาตามมาเลยก็คือไม่ดีกับตัวเด็กเด็กเสียสิทธิ์บางคนเสียสิทธิ์และมหาวิทยาลัยที่ว่างเยอะ
โอ้ อืม ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าบางทีเนี่ยหมอเขาเลือกหมอไอ้ตรงนิเทศเนี่ยก็ว่างเกษตรศาสตร์เนี่ยก็ว่างทำยังไง
นั่นน่ะสิ
นะคะดังนั้นก็เลยนำมาซึ่งการเป็นแก้ปัญหาในรอบเช้าที่ผ่านมานะคะล่าสุดค่ะทาง สถาบันที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือสมาคมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยแถลงการออกมาเลยรอบเช้าบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะมีระบบยืนยันสิทธิ์นะคะหรือที่เรียกว่า
ครับ นะ
clearing house เนี่ยจะมีแบ่งเป็น2รอบ
ครับ
จากเดิมให้ยืนยันสิทธิ์ได้แค่รอบเดียวทำไมถึงต้องแบ่ง2รอบมันก็มีข้อดีค่ะเพื่อที่ว่าคนที่ยืนยันสิทธิ์รอบแรกไปแล้วพอเหลือที่ว่างปุ๊บรอบ2เขาจะได้เลือกกันมั่ง
ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะโดยมาดูสาระสำคัญค่ะประเด็นสำคัญเลยที่ประกาศออกมาล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะคะประเด็นแรกเลยก็คือ การยืนยันสิทธิ์หรือว่า clearing house ครั้งที่ 1 ในรอบ3เนี่ยรอบ 3/1 เนี่ยนะจะเกิดขึ้นวันที่1ถึง3มิถุนายนแปลว่าน้องๆคนไหนเห็นและตัวเองติดอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็ไปยืนยันได้เลยว่าตัวเองเอาไม่เอายังไงก็ยืนยันกันไป1ถึง3มิถุนายนส่วนรอบที่2ค่ะก็คือวันที่6มิถุนายนนะคะจะเป็นการเปิดให้ใครที่โอเคยืนยันไปแล้วไม่ต้องมายุ่งหรือคนที่ไม่ยืนยันในรอบแรกอยากจะมายืนยันในรอบ2เนี่ยก็มาได้วันที่6มิถุนายนค่ะเขาจะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงและปิดในเวลา6โมงเย็นวันที่7มิถุนายน
ครับ ครับ
ดูรายละเอียดดีๆนะคะเวลาคือบ่ายโมง6มิถุนายนนะไปจนถึง6โมงเย็น7มิถุนายน ทีนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยเลยก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าปฏิเสธรอบแรกแล้วยังไงล่ะทีนี้ ประเด็นเลยก็คือบางทีคุณสันติสุขเนี่ยเลือกมา4สมมุติว่าติด2ไม่ติด
ครับ อ่ะ
2คุณสันติสุขบอกว่าไอ้ที่ติดอะไม่ชอบ
อืม
มี4ใช่ไหมคะคุณสันติสุขติด2ไม่ติด2ไอ้ตัวที่ไม่ติดอะอยากได้
ต้องทำไง
ก็อาจจะสละสิทธิ์ไหม
อืม
สละสิทธิ์ในรอบแรกแล้วมาลุ้นไอ้2อันที่เหลือบางทีมันอาจจะมีที่ว่าง
ฮะ
แต่ถามว่าคุณสันติสุขเสี่ยงไหมคะ
อืม
เสี่ยงนะเสี่ยงนะถ้าสมมุติว่าไปสู้อันที่2ที่เหลือแล้วคะแนนเราอาจจะไม่เจ๋งพอที่จะสู้กับเขาเพราะฉะนั้น
ฮะ
โควต้าที่ออกมาบอกเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้ได้เลือกค่ะว่าคุณจะยืนยันยอมโอเคไปในรอบแรกหรือจะสู้ต่อในรอบ2 ซึ่งก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะที่จะปิ๋วหลุดจากที่นั่งนะคะในรายละเอียด
ครับ คือให้โอกาสใช้สิทธิ์
ใช่
แต่ไม่ให้การใช้สิทธิ์ของคุณนั้นไปเบียดบังการใช้สิทธิ์ของคนอื่น
ใช่แล้วประเด็นเลยก็คือสมมติปฏิเสธรอบแรก2อันแรกแล้วมาสู้2อันที่เหลือสมมติ2อันที่เหลือไม่ได้จะกลับไปเอา2อันแรกไม่ได้แล้วนะ
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอันนี้ผิดกติกาคุณก็ต้องไปรอยื่นอีกแบบหนึ่งคือแบบ admission รอบ4ถัดไปนะคะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ก็คือ
ครับ
clearing house ที่บอกนะคะการยืนยันสิทธิ์ทำยังไงเข้าไปในเว็บไงคะก็ไปยืนยันว่าคุณตกลงจะรับหรือไม่รับอย่างไรซึ่งการสละสิทธิ์เป็นไปได้3กรณีอย่างแรกเลยคือคุณบอกว่าคุณสละสิทธิ์อย่างที่2เลยคือไม่เลือกสาขาตามที่ได้รับเลือกในรอบแรกนะคะและอย่างที่3เลยก็คือไม่เข้าอินเทอร์เน็ตไม่เข้าระบบไม่อะไรเลยทิ้งไว้เฉยๆอันนี้ถือว่าสละสิทธิ์ค่ะและนี่ก็คือสาระสำคัญทั้งหมดที่เป็นปัญหาแล้วก็นำมาสู่แก้ปัญหาในวันนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหมดูแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ต้องถามน้องๆแต่ยอมรับเลยว่าหลายคนเนี่ยกังวลมากแล้วก็ไม่พอใจเกิดมาเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนะคะดังมากผ่านแฮชแท็กเด็ก61 จนกลายเป็นแฮชแท็กอันดับต้นๆของ Twitter เลย
ฮะ ฮะ อ๋อเรียกเป็น เด็กรุ่น 61 เหรอ
ใช่
เกิดปัญหาอย่างนี้บางคนนี่แต่งเป็นเพลงแรปเลยนะ
แรปอะไร
โอ้ด่าฮะ
อ๋อ
ด่าเละเลยฮะท่านฮะท่านรัฐมนตรีฮะใครที่เกี่ยวข้องครับผมจะบอกว่าเด็กๆนี่ด่าท่านเละกันเลยฮะผู้หลักผู้ใหญ่ครับจนผมเอาออกอากาศไม่ได้ครับ
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าด่าด้วยคำหยาบผมเนี่ยถ่ายทอดให้เด็กฮะ
ค่ะ อา
เขาไม่พอใจระบบที่พวกท่านทำกันมาก
ค่ะ
ว่าทำไมไม่คิดให้ละเอียดก่อน
อืม
ไม่ใช่เอาเด็กมาเป็นหนูลองยา
ค่ะ
แล้วอนาคตเกิดเด็กรุ่นนี้ แน่นอนมีปัญหาต่อสภาพจิตใจแน่นอน
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลกันเพราะว่า ต้องยอมรับว่าการศึกษาบ้านเราเนี่ยมันเป็นประตูไปสู่โอกาส
ค่ะ
มันเป็นบันไดที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปตลอดชีวิตได้
อืม
นี่คือปัญหาครับแต่ในขณะเดียวกันด้วยสภาวะอย่างเงี้ยเมื่อเกิดระบบที่มีการคัดเลือกแพ้คัดออกแล้วก็เป็นระบบที่มีความเครียดและระบบเองก็มีความสับสนแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
โอ้โหเด็กๆนี่เหมือนกับฝากความหวังไว้ไง
ค่ะ
พอมาเกิดปัญหาอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหเป๋ได้เหมือนกัน
อืมทั้งที่จริงๆ
นะครับอันนี้ก็ฝากไปดูแลกัน
เจตนาแรกเนี่ยก็คือเพื่อแก้ปัญหาด้วยนะแต่ก็อันนี้ก็ต้องมาปรับแก้กันอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวันนี้นั่งหัวโต๊ะประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับนี่ก็คือบอร์ดใหญ่ที่กำกับดูแลนโยบายรัฐวิสาหกิจทั้งหลายนะครับไม่ใช่บอร์ดของรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งนะฮะแต่บอร์ดใหญ่ที่กำกับนโยบายอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มีการพิจารณากันหลายเรื่องนะครับแต่นายกกำชับเรื่องหนึ่งฮะว่าตอนนี้มีสังคมออนไลน์ที่นำเสนอข้อมูลบางทีเป็นข้อมูลเท็จบางทีเป็นข้อมูลบางส่วนบางทีอาจจะไม่เข้าใจจริงๆหรือบางทีมีเจตนาอื่นแต่ผู้เกี่ยวข้องต้องชี้แจงครับ เร่งชี้แจงด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงให้ชัดเจนและที่สำคัญการดำเนินการในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ระมัดระวังดูความเหมาะสมอะไรที่มีความเสี่ยงสูงให้ดูความเหมาะสม นี่คือนายกรัฐมนตรีกำชับนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องรัฐวิสาหกิจหนึ่งในนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องพลังงานครับ
อืม
ล่าสุดมาดูเรื่องพลังงานนิดนึงนะครับ เรื่องของราคาน้ำมันนะครับ นี่มีข่าวมาแจ้ง
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับล่าสุดรูดลงต่อเนื่อง
อืม
ล่าสุดนี่ครับ นี่เวสเท็กซัสก็ลงไปอีกนะดอลลาร์กว่าเหลือ 66.73 นะครับส่วนเบรนท์ 75.39 ลงไปอีกหนึ่งฮะ
ค่ะ
นี่เป็นการลงต่อเนื่องดูจากกราฟก็ได้ครับดูจากกราฟนี่ก็ได้นี่เห็นไหม เนี่ยวันนี้นะฮะล่าสุดเนี่ย
ดิ่งลงมาเลยค่ะ
มันปักลงมาตั้งแต่วันโน้นแล้วเห็นไหม
อืม
ราคาน้ำมันขายปลีกในบ้านเราเนี่ยลงมา2ขยักติดกัน
ค่ะ
เชื่อว่ามีโอกาสลงอีก
ดีค่ะ
อันนี้ย้ำว่าไม่ได้เป็นการประกาศนะผมไม่มีอำนาจประกาศแต่ดูจากทิศทางแล้วเชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ แนวโน้ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอดูว่าเขาจะมีการลดราคาขายปลีกอีกรอบหรือไม่อันนี้เป็นความเห็นนะครับแต่ทีนี้ประเด็นที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องในโลกออนไลน์วันนี้
ค่ะ
มีการนำเสนอครับเป็นเอกสารอ้างว่าเป็นเอกสารหลุด
ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นตกใจกันว่าทำไมราคาขายน้ำมันส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ถึงถูกกว่าราคาหน้าโรงกลั่นที่ขายให้กับปั๊ม
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคำชี้แจงที่น่าสนใจนะครับใน Facebook ของคุณวินัยกัลยาศิริ
ค่ะ
นี่สื่อตื่นเต้นเอกสารหลุดน้ำมันดีเซลส่งออกไปขายพม่าราคาไม่ถึง19 บาทต่อลิตร จั่วหัวว่าเป็นเอกสารหลุด
อืม
เอกสารไม่ใช่ความลับอย่าตื่นเต้นระบบการส่งออกน้ำมันไปต่างประเทศมันเป็นยังไง ใครไข้ขาขาใครไข้ขายขายไม่มีใครห้าม เอกสารระบุชัดว่ารถคันนั้นเป็นอะไรไปไหนน้ำมันดีเซลจำนวนเท่าไหร่ยังไงแล้วคุณวินัยก็อธิบายครับลองมาดูทีนี้ นี่คือเอกสารที่ถูกเปิดเผยแล้วก็ถูกแชร์กันต่อ
ค่ะ
ฉบับเต็มเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นเอกสารลงวันที่23 พฤษภาคม61นี่สดๆร้อนๆเลยไม่นานนะครับ และเอกสารนี้ถ้าโฟกัสไปที่ข้างบนที่จะมีตัวเลขว่าส่งออกเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คือภาพนี้ครับมาดูภาพนี้นะฮะ
อืม
นี่นะครับจะเห็นตัวเลขฮะ
ฟังใช่ไหม
นี่มีการกำหนดนะฮะ น้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับสินค้าคืออะไรน้ำมันดีเซลนะครับ จำนวน กี่ลิตรนะครับนี่มีตัวเลข 39,716 ลิตร
ค่ะ
ราคารวมเท่านี้ 700,000 กว่าบาท เฉลี่ยแล้วลิตรละ 18.40 บาทต่อลิตรนี่เขากำหนดตัวเลขมาให้
ค่ะ
ตัวเลขนี่แหละครับที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้ยขายให้พม่า18 บาท 40 ตังค์
อา
แต่ดีเซลทุกวันนี้ขายให้คนไทยเท่าไหร่
29 บาทกว่า
ก็มีคำอธิบายที่น่าสนใจใน Facebook ของคุณวินัยครับ
ค่ะ
คุณวินัยอธิบายว่าอย่างนี้ ในเอกสารมันก็บอกชัดอยู่แล้ว
อืม
เฉลี่ยแล้วน้ำมันลิตรละ 18.4 บาทแต่การขายน้ำมันไปประเทศเพื่อนบ้าน ใครก็ทำได้เพียงแต่ต้องจดทะเบียนเป็นผู้ค้าน้ำมันอย่างถูกต้องและ
ค่ะ
วิธีการของเขาคือ ไปซื้อน้ำมันหน้าโรงกลั่น ราคาที่เขาซื้อมาก็คือราคา 18 บาท 40 สตางค์
ค่ะ
ราคานี้เป็นเกรดน้ำมันทั่วไปที่ยังไม่ปรับสภาพเป็นเกรดยูโร ถ้าปรับสภาพแล้ว 19.30 บาทนั่นคือราคาณขณะนั้น
ค่ะ
แล้วจากนั้นไม่ใช่ว่าผู้ขายเนี่ย จ่ายเงินเท่านี้แล้วเอาออกไปขายได้เลย
อืม
ผู้ค้าจะต้องจ่ายภาษีครับ จ่ายภาษีรวมทั้งหมด ก่อน 8.5 บาทภาษีที่จ่ายคืออะไรไปดูภาพที่แกโพสต์อีกภาพหนึ่งครับ
ค่ะ
ต้องจ่ายภาษีนะครับ คือคนที่ขายในประเทศเนี่ยต้องจ่ายภาษี คนที่ส่งออกต้องจ่ายภาษีก่อนนี่ รวม 8.5 บาทเป็นหลักประกันว่าสินค้าพวกนี้จะเอาออกนอกประเทศ
ค่ะ
แล้วถ้าเอาออกนอกประเทศเสร็จมีเอกสารกำกับรับรองกลับมา ผ่านแดนกลับประเทศแล้วค่อยเอาเอกสารไปสำแดงขอคืนภาษี8 บาท 50 สตางค์ที่หักเก็บไว้ครับ
อ๋อเป็นเหมือนหลักประกันว่างั้น
เพราะฉะนั้นถ้าขายในประเทศราคาที่มันแพงกว่าก็คือเนื้อน้ำมันบวกภาษีแต่ถ้าส่งออกก็จะได้ราคาหน้าโรงกลั่น
ค่ะ
แล้วส่งออกไปตอนเอาออกไปต้องจ่ายภาษีไว้ก่อนนะเป็นหลักประกัน
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วราคาที่ขายเนี่ยให้กับต่างประเทศก็คือ18 บาท 40 สตางค์นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับนโยบายของต่างประเทศว่าเขาไปเก็บภาษีอะไรหรือเปล่าทีนี้
ค่ะ
นี่คือกระบวนการปกติครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือกลับมาดูที่นี่ครับทีนี้ วันนี้เราไปค้นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ ราคาดีเซล30 พฤษภา ราคาหน้าโรงกลั่น 18 บาท 79 สตางค์
ค่ะ
นะครับนี่30 พฤษภานะครับ18 บาท 79 สตางค์ แพงกว่าราคาเมื่อสักครู่นี้
อืม
อันนี้คุณวินัยไม่ได้โพสต์นะอันนี้เราหาข้อมูลเพิ่มเติมมา
ค่ะ
18 บาท 79 สตางค์แพงกว่าแต่คำอธิบายของเขาก็คือก็เป็นไปได้อันนี้เป็นราคาน้ำมันแบบประเภทผ่านเกรดอะไรเรียบร้อยไง
ค่ะ
นะครับ18 บาท 79 สตางค์แต่ราคาขายปลีก28 บาท 79 สตางค์มันรวมเอาภาษีอะไรต่อมีอะไรเข้ามา
อืม
ที่เราสนใจก็คือราคาโรงกลั่นครับ18 บาท 79 สตางค์ ราคาโรงกลั่นน่าสนใจยังไงราคาเฉพาะเนื้อน้ำมันนะฮะดูต่อไปครับ ราคาโรงกลั่นแล้วโรงกลั่นในบ้านเรามีกี่โรงนี่ครับนี่คือข้อมูลที่เราเคยนำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งปตท.ไทยออยล์
ค่ะ
IRPC 3 เจ้านี้ปตท.ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
ที่เหลือก็มีอีกฮะเอสโซ SPRC บางจาก RPCG นะครับว่าไป ดูต่อไปครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือบรรดาโรงกลั่นทั้งหมดในบ้านเรานี่ครับ
ค่ะ
นี่คือโรงกลั่นทั้งประเทศนะมีกี่เจ้านี่ปตท.ไทยออยล์ IRPC เราจัดอยู่ในหมวดเดียวกันฮะ เขากลั่นอยู่ 770,000 บาร์เรลต่อวันนะ
ค่ะ
แล้วที่เหลือฮะ 462,000 บาร์เรลต่อวันนะ SPRC เอสโซบางจากนะครับนี่คือทั้งประเทศ
อืม
ถามว่าเอาน้ำมันจากไหนมากัน ดูต่อไปครับ
ค่ะ
เป็นน้ำมันที่ขุดได้จากในประเทศ มีไหมมีครับนี่ น้ำมันดิบในประเทศที่ขุดขึ้นมาได้ 229,000 บาร์เรลต่อวันนะฮะ
ค่ะ
ส่งเข้าโรงกลั่น 195,000 บาร์เรลต่อวัน
อืม
ที่เหลือ ส่งออกเป็นน้ำมันดิบครับ
ค่ะ
เพราะโรงกลั่นเขาคุณสมบัติมันไม่ได้ประมาณ 34,000 บาร์เรลต่อวันส่งไปไหนส่งไปต่างประเทศครับ
ค่ะ อืม
นี่น้ำมันดิบในบ้านเรา 229,000 บาร์เรลต่อวันถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่เขากลั่นกันวันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เป็นล้านบาร์เรล
อืม
ต่อวันแล้วเขาเอาที่เหลือเอามาจากไหนดูต่อไปครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็คือนำเข้าจากต่างประเทศครับ
อ๋อค่ะ
น้ำมันดิบนำเข้าจากต่างประเทศแต่ละวันนี่ 970,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
ตัวเลขกลมๆนะครับส่งเข้าโรงกลั่นประมาณ 900,000 บาร์เรลต่อวันนะ
อืม
จะเห็นได้ว่าต่างกันมหาศาลนะครับ
เยอะเลยค่ะ
แล้วที่เหลือก็ส่งเข้ามาขายในประเทศโดยตรงเป็นน้ำมันสำเร็จรูปอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ที่เอาเข้าโรงกลั่นบ้านเราจากการนำเข้า
ค่ะ
900,000 บาร์เรลต่อวันเทียบตัวเลขสิฮะ เราพึ่งน้ำมันดิบจากต่างประเทศเพื่อมากลั่นโรงกลั่นในบ้านเราที่ลงทุนกันไปเป็นแสนล้านเนี่ย 900,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
แล้วถามว่าน้ำมันกลั่นแล้วไปไหนทีนี้ดูต่อไปครับ จากน้ำมันที่กลั่นทั้งหมดนะครับนี่ ก็จะได้ประมาณวันละ1,100,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
เขาจะไปทำยังไงแต่ละโรงกลั่นมันเป็นธุรกิจเอกชน
อืม
แต่ละหน่วยงานก็มีสิทธิ์ตัดสินใจขายฮะ
ค่ะ
ก็บางส่วนใช้ในประเทศส่วนใหญ่แล้วครับ 930,000 กว่าบาร์เรลต่อวัน
อืม
นะครับแล้วที่เหลือก็ส่งออกเป็นน้ำมันสำเร็จรูป
ค่ะ
200,000 บาร์เรลต่อวัน มันจึงมียอดการส่งออกไง
อื
ส่งออกเป็นรูปน้ำมันสำเร็จรูปนะก็สารพัดอย่างนะครับที่ แล้วแต่ว่าตรงจุดไหนได้ราคาเป็นยังไง
ค่ะ
นะส่วนขายในประเทศนะก็น้ำมันที่เราใช้กันนะครับนี่คือปริมาณการ ขายน้ำมันสำเร็จรูปออกมาจากโรงกลั่นนะครับถ้าดูสรุปภาพรวมทั้งหมดนะ
ค่ะ
จะเห็นตัวเลขสำคัญ ตัวเลขสำคัญคืออะไรน้ำมันในประเทศดิบน้ำมันดิบ 200,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
ส่งเข้าโรงกลั่นประมาณเกือบ 200,000 แต่ที่เหลืออีก
อืม
900,000 เอามาจากต่างประเทศเพื่อมากันนะ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศรับจ้างกลั่น
อืม
ลงทุนโรงกลั่นเพื่อกลั่นน้ำมันดิบเป็นน้ำมันสำเร็จรูปแล้วจากนั้นก็ขายครับขายในประเทศเป็นหลักแล้วอีกส่วนหนึ่งส่งออกครับ
ค่ะ อืม
ที่ไหนได้ราคาดีเขาก็ขายไปจุดนั้น
ค่ะ
ประเด็นสำคัญในบ้านเราคือดูต่อไปครับบรรดาโรงกลั่นทั้งหลายเนี่ยมีการแข่งขันกันยังไงล่ะทีนี้นี่ว่ากันตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญถ้าแข่งกันเสรีแข่งกันอย่างแท้จริง
อ้อ
ค่าการกลั่นก็ดีเงินที่โรงกลั่นได้ก็ดีมันจะต้องแข่งขันตัดราคากัน
ค่ะ
แต่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว3เจ้าใหญ่เนี่ยปตท.ถือหุ้นใหญ่3รายนะฮะ รวมส่วนแบ่งตลาดของโรงกลั่นเนี่ย
ค่ะ
60% ครับ คำถามก็คือมีการแข่งขันกันแค่ไหน เราคุยกับรัฐมนตรีวันก่อนรัฐมนตรีตอบเราว่า กรณีเรื่องราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยท่านเข้าไปเปลี่ยนแปลงในยุคนี้คือไปเปลี่ยนสูตรคำนวณราคา
ค่ะ
แล้วมันทำให้ราคาลดลงไปกว่า40 สตางค์ต่อลิตรนี่คือผลงานเงียบๆของรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ทำแล้วนี่ชอบไม่ชอบพูดอะไรนะชอบทำเงียบๆแต่ช่วยให้ประหยัดไปแล้ว40
อืม เลยไม่รู้
สตางค์ต่อลิตรเรื่องราคาหน้าโรงกลั่นจากการเปลี่ยนสูตร
ค่ะ
นี่คือเรื่องโรงกลั่นครับประเด็นใหญ่ก็ต้องดูว่าเนี่ย มันมีการแข่งขันกันจริงไหมมีใครมีอำนาจเหนือตลาดไหม อันนี้เป็นข้อมูลที่ปรากฏออกมานะครับแล้วก็วันนี้ทางปตท.ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีการใช้ข่าวเท็จข่าวบิดเบือนเยอะ
อืม
วันนี้ปตท.เนี่ยได้เปิดเผยว่าทีมกฎหมายกำลังพิจารณา
ค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีฟ้องร้องกับคนที่ใช้สื่อข้อมูลเท็จบิดเบือนก่อให้เกิดความเสียหาย
อืม ค่ะ
วันนี้เขาจะยื่นฟ้องนะครับโดยเปิดเผยผ่าน Facebook ของปตท.เองนะครับว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่จงใจบิดเบือนก่อให้เกิดความเสียหายครับ
ค่ะ อืม
แต่ผมบอกเลยก่อนเลยนะผมไม่ได้บิดเบือนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาฟ้องผม
จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมทุกท่านมีส่วนร่วมเลยนะในการระวังไม่แชร์ต่อถ้าไม่เช็คไม่ตรวจสอบก่อนให้ชัวร์แล้วค่อยแชร์ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือที่มาที่เป็นตัวบอกว่าน้ำมันในประเทศมีไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่นี่เรานำเข้ามาเท่าไหร่ล่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วพอกลั่นเสร็จเขาขายไปยังไงขายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ส่งออกมีไม่มี
อืม ก็มี
ก็ต้องหากำไร
ค่ะ
ประเด็นคือเกิดการแข่งขันกันแค่ไหน
อืม
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาการเมืองวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วไฟเขียวตลอดกฎหมายเลือกตั้งสส
ค่ะ
การเมืองเป็นยังไงทีนี้ช่วงหน้าฮะ
ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง